และหลงรักตรงไหนของเจ้าสาว เชิญเลยครับสักนิดหนึ่งครับ
ครับเมื่อก่อนผมทำงานธนาคารนะครับแล้วก็ได้มีโอกาสย้ายไป
ครับผม ครับ
ไปเจอเขานะครับ ก็เหมือนเป็นเป็นดวงเป็นเนื้อคู่จริงเพราะว่าธนาคารมีพันกว่าสาขา
ครับ
ผมย้ายไปด้วยความ
นี่เจอกันครั้งแรกสรุปว่าเป็นเนื้อคู่เลยเหรอฮะ
ไม่
อ๋อ
เพราะว่าพันสาขาเราต้องมาลงสาขาที่จะต้องเจอเขา
ครับผม
ครับ แล้วก็เจอไปเจอเขาเลยนะครับ แล้วก็ในคนแรกในสาขาที่ผมเจอเลยคือเขา
ก็เลยชอบเลย
ก็ยังก่อน
ครับ
แล้วก็อยู่ไปสักพักหนึ่งก็เออรู้สึกคนเนี้ยจริงใจดีเขาจริงใจกับทุกคนเขาด่าเขาด่าใครก็ด่าเลยเขาไม่เขาไม่เป็น
ครับผม ครับ ซึ่งซึ่งเจ้าบ่าวโดนอยู่ประจำอยู่แล้วนะครับ
เขาอ๋ออ๋อเขาเขาจริงใจเขาจริงใจเขาไม่สร้างภาพ
ครับผม ครับผม และก็เห็นครั้งแรกรู้สึกยังไงครับ รู้สึกอะไรว่าคนนี้คือใช่เลย เห็นตรงไหนแล้วรู้สึกว่าใช่เลยดวงตา จมูกปากหรืออะไรครับ
รอยยิ้ม
รอยยิ้มนะครับ และตั้งแต่วันนั้นจนถึงวันนี้เจ้าสาวยังเสมอต้นเสมอไปแล้วก็ยังรักเจ้าบ่าวเหมือนเดิมไหมครับ ตั้งแต่วันนั้น
เหมือนเดิมครับ
มีเหตุการณ์อะไรที่ประทับใจบ้างครับเดี๋ยวเล่าให้ผมฟังสักนิดหนึ่งเหตุการณ์ที่ประทับใจที่เจ้าสาวรู้สึกว่าโอ้โหนี่เหตุการณ์นี้เราประทับใจมากที่สุดเลย นี่ต้องนึกเลยเหรอฮะ
มันมันประทับใจทุกเหตุการณ์
ประทับอ่าโหแล้วขอขอยกตัวอย่างมาสักหนึ่งเหตุการณ์ได้ไหมฮะประทับใจทุกเหตุการณ์เลยทีท่ายังไงหรือว่ารู้ได้ไงว่าเขามาจีบเราแล้ว
อ่าเขาจะชอบซื้อของมาให้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ของกินเหรอฮะโอ้โหเอาขนมมาล่อเลยนะครับ
อ่ะใช่ค่ะ แล้วก็ไปรับไปส่งอะไรอย่างเงี้ย
ไปรับไปส่ง
ใช่
แล้วตอนนี้กี่ปีแล้วครับขออนุญาตเรียนถาม
หกปี
หกปีตั้งแต่ปีแรกจนถึงปีนี้
ค่ะ
เจ้าบ่าวของเราเสมอต้นเสมอปลายไหมครับ
ใช่ค่ะ
มีเหตุการณ์อะไรประทับใจไหมครับ รู้สึกว่าโอ้โหคนนี้คือใช่แน่นอน
ก็ไม่ว่าเขาจะเหนื่อยหรืออะไรแค่ไหนอะค่ะเขาก็จะแบบเขาก็จะถามเราว่าให้ไปรับไหมไปส่งไหมมีอะไรให้ช่วยไหมอะไร
ครับ ครับผมก็เลยรู้สึกประทับใจนะครับขอเสียงปรบมือให้กับเจ้าบ่าวและเจ้าสาวหน่อยครับ เจ้าบ่าวครับวันนี้เป็นแขกผู้มีเกียรติที่ทางเจ้าบ่าวเจ้าสาวคัดสรรแล้ว ว่าอยากให้ท่านนั้นเป็นส่วนหนึ่งของความรัก และก็อยากให้ท่านนั้นเป็นสักขีพยานรักให้กับเจ้าบ่าวเจ้าสาวผมขอให้เจ้าบ่าวเป็นผู้กล่าวขอบคุณก่อนนะครับ ในฐานะที่เป็นทางฝั่งของเจ้าสาวเออขออภัยครับเป็นฝั่งของเจ้าบ่าวนะครับ ได้กล่าวขอบคุณแขกผู้มีเกียรติครับเรียนเชิญครับ
ครับก็ในฐานะของเจ้าบ่าวนะครับ ก็ขอขอบคุณแขกทุกท่านนะครับ ทั้งที่อยู่ใกล้อยู่ไกลนะครับอุตส่าห์.